สวัสดีครับ วันนี้ครบกำหนดเช็คระยะครั้งที่ 2 ของรถเราแล้วนะครับ กำหนดเขาคือ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร ระยะใดถึงก่อน ของเราปรากฏว่าตอนนี้ 9 เดือนพอดีเป๊ะเลย แต่ระยะทางครบ 20,000 กิโลแล้ว ก็เป็นว่ารถเราใช้ไม่ถึงปีครับ ต้องเข้าเช็คระยะครั้งที่ 2 แล้ว ตอนแรกเราจะใช้เป็นรถสำรอง และคิดว่าน่าจะเป็นกันทุกคนถ้าคนใช้รถไฟฟ้า จากรถสำรองกลายเป็นรถหลัก 9 เดือนที่ผ่านมาไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีปัญหารถจุกจิกกวนใจใดๆ เดี๋ยวดูวันนี้เช็ค 20,000 กิโลจะมีค่าใช้จ่ายใดๆไหม เราเลือกไปที่ BYD CG รามคำแหงใกล้บ้านของเราเหมือนเดิม นะครับ BYD CG รามคำแหง เรามาวันที่เขามีเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของเขาด้วยนะครับ วันนี้ 28 กันยายน 2566 เขามีเปิดตัว BYD Seal ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราเก็บภาพ BYD Seal ไปให้ชมกันด้วยครับ เช็คระยะวันนี้ไม่มีอาการผิดปกติใด มีเปลี่ยนกรองอากาศให้ฟรีครับ แล้วก็มีสลับล้อให้ฟรี แต่ต้องถ่วงล้อครับ ถ่วงล้อมีค่าถ่วง 428 บาทครับ นี่คือค่าใช้จ่ายในการตรวจระยะ 20,000 กิโลเมตรครับ เหลือเงินกินขนมสบายๆเลยครับ เราต้องเข้าอีกทีก็ 1 ปี หรือถึง 40,000 กิโลเมตร ระยะใดถึงก่อนก็เข้าก่อนครับ ตัวท็อปสีดำ ตัวท็อปสีดำ ให้ดูภายนอกก่อนนะ นี่ตัวท็อปสีขาว ดูภายนอกตัวท็อปสีขาวก่อนนะ โอ้ สวยมาก นี่ตัวท็อปสีเทา นอกจากสีขาวสีดำสีเทา ก็จะมีสีฟ้าอีกนะครับ วันนี้เขาไม่ได้เอามาโชว์ อันนี้จะเป็นโบชัวเดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวท็อปสีขาว ดูภาพรวมก่อนนะ โอ้ โอ้ กว้าง กว้างนะ เบาะหนัง จอใหญ่กว่า Atto 3 แล้วก็ Dolphin นะครับ หลังคา panoramic ก็ใหญ่ ใหญ่กว่า Atto 3 ดีไซน์ภายใน หรูกว่า Atto 3 ปุ่มบังคับต่างๆนะครับ สตาร์ทนี่ สตาร์ทก่อนเลย เกียร์ จากด้านหลังนะครับ หลังคา panoramic แต่ไม่มีซันเชดนะ ไม่มีกรองแสงนะครับ ดู legroom headroom นะครับ ผมสูง 171 จะเหลือประมาณฝ่ามือหนึ่ง ส่วน legroom โอ้ เหลือเฟือเลย กว้างครับ มีช่องแอร์ด้านหลัง USB 2 รู ช่องใส่เอกสาร มีไฟ นี่มีไฟ ตัวนี้น่าจะเป็นที่สตาร์ทรถนะ แต่ที่ชาร์จไร้สายอยู่ข้างหน้า ที่ชาร์จไร้สายอยู่ตรงนี้ ช่องเก็บของ โอ้ นี่ช่องเก็บของ แอร์2ตัวขวา 2 ตัวซ้ายโคมอยู่ที่เปิดประตู จากด้านล่าง ที่วางแขนหลัง เหมือน Atto 3 ครับ ปรับเบาะได้รอบทิศทาง ปรับนูนขึ้นมาได้ เขาเรียกว่าปรับได้8บวก4บวก6ทิศทางเลย ที่เก็บของข้างล่าง มีที่ชาร์จ 2 จุด ที่วางแก้วตรงนี้ กดสูงลงได้ ปรับได้
นั่งได้เลยครับทุกอย่างเลย
ที่ชาร์จไฟจะอยู่ด้านหลังนะ นี่ ด้านหลังฝั่งขวา นี่เปิดฝาท้าย ก็ไม่ได้กว้างมาก ไม่ได้แคบมาก นี่น่าจะเป็นของแถมของเขา เปิดดูข้างล่างได้นะ อ๋อ นี่ยังมีข้างล่างอีก ข้างล่างยังเก็บได้อีก ข้างหน้าเปิดเหมือน Atto 3 ครับ ดึงจากในรถ2ครั้ง แล้วยกได้เลย นี่ โอ้ เป็นไฮดรอลิก เป็นไฮดรอลิก มีฟรังก์มาพร้อมแล้ว มีให้มากับรถทุกรุ่นทุกตัวเลยนะ ฟรังก์ ดันลงได้เลยเพราะเป็นไฮดรอลิก ข้างหน้า
คือกระจกข้างมันปรับให้ด้วยอะฟ้า
ปรับใช่ค่ะ เวลาใส่เกียร์ R ปุ๊บ มันจะด้วยปรับลงมาให้ด้วย
อ๋อเป็นกล้องเหรอ
ให้มองให้มันถนัดขึ้นนะพี่จิ๊กเหมือน
ไม่มันปรับเออ มันปรับต่ำให้เลย
อ๋อ
ปรับต่ำให้
เมื่อกี้
เย็นแล้วไหมคะปิดให้
เย็น พุ่งนะป้าเออ
แรงดิ อันนี้โหมด
มองจากหน้าจอ
ฝั่งป้าไม่ได้ค่ะ
อันนี้จะปอดอ่ะเดี๋ยวพี่ถาลอง normal ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปรับเป็นสปอร์ต
นี่ normal
ใช่ค่ะเดี๋ยวถึงจะปรับเดี๋ยวรอกลับรถได้เลยจะปรับเป็นสปอร์ตให้
อ๋อนั่นไงขึ้นตรงกลางนู้นเลยมี มันมี head up ด้วยใช่ไหม มันขึ้นไหม
แบบเห็นเลยอะ
โน่นขึ้นความเร็วใช่ไหม
เออนู่นนู่นนู่นความเร็วใช่นั่นน่ะ 32 33น่ะ
ขึ้นความเร็วอยู่โน่นโน่นโน่นเหมือนจะแรงเลย
เหมือนกันเลย Atto เลยค่ะคล้ายๆกันเลย
อ๋อ เราความเร็วเหมือนกัน
เหมือนจะแรงเลย อุ้ยอุ้ยพุ่ง
พุ่งพุ่ง หมดธรรมดาใช่
โหมด normal
โหมด normal ใช่
ไหม normal เออมันก็แรงนะมันก็พุ่งนะ
อันนี้ถึงปรับเป็น normal อยู่
พุ่งกว่าของเราอะ
เออ คล้ายๆกันใช่ไหมซอฟต์แวร์อะไรก็
ใช่ค่ะเหมือนกันหมดเลยแหละแต่ว่าแค่ตัวนี้น่าจะพรีเมียมกว่าพี่จิ๊บเหมือนหรูหรากว่าเฉยๆแล้วก็หน้าจอมาใหญ่ขึ้น
อืม
ฟ้าปรับได้หรอ
อุ้ยอุ้ยพุ่ง
เพราะลูกค้าบอกเหยียบล้อหัวอย่างนี้เลยอะ
สปอร์ต เออ สปอร์ตพุ่งเนี่ย ว้ายชอน
เออ
อู้
วืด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  วืดฟาดนี่
ฟืดฟาดฟืดฟาด
สรุปว่าดีไซน์ สเปค สมรรถนะภาพน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เขามีจำหน่าย 3 รุ่น เริ่มที่ขับเคลื่อนล้อหลัง 1.325 ล้านบาท ขับเคลื่อนล้อหลังพรีเมียม 1.449 ล้านบาท และตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อ 1.599 ล้านบาท ไปจับจองกันได้นะครับ ส่วนเรารอรุ่นต่อไปครับ